KEERIN Channel ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ดูหจก.ศิริวัฒน์นะครับ กับ Sany SY สองหนึ่งห้า ซี นะครับ มีลายแยกนะครับ ลอกน้ำออกจากทางก่อน ทีมงานคุณพนวันนะครับ เสนาเราเองนะ เครื่องมิตซูบิชิกับ ปั๊มคาวาซากินะครับ เจ สาม บี นะครับ บุ้งกีใหญ่นะครับบุ้งกีหนึ่งคิวนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ระบายน้ำออกจากทาง ตอนนี้ตัวนี้ห้าพันสามร้อยชั่วโมงนะฮะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะ ลายแยกส่วนใหญ่แล้วคันนี้จะติดหัวแยกนะฮะ หัวแยกหัวกระแทกนะฮะ เดี๋ยวนี้ช่วงล่างใหญ่นะฮะช่วงล่างกว้างนะครับ เวลาขึ้นเทรลเลอร์นี่ไม่เหมือนกับสองร้อยทั่วไปนะฮะจะจะล้นหน่อยนะ ถ้าขึ้นเทรลเลอร์นี่ก็ถ้าเป็นเทรลเลอร์ขนาดกว้างสองเมตรห้าสิบก็ข้อสู้นี่จะอยู่ที่ ริมพอดีนะฮะ เทคโนโลยีของ Sany นะครับตอนทุกวันนี้ก็สุดยอดนะฮะตอนนี้มีรุ่น เอส วาย สองร้อย มานะฮะรุ่นใหม่ มีอยู่สามรุ่นที่ใช้กันปัจจุบันที่เมืองไทยนะก็คือตัว สองหนึ่งห้า ซี ตัว สอง เอส วาย สองร้อย แล้วก็ตัว สองหนึ่งห้า เอ ซี อี นะครับที่เป็นตัว ใหม่ที่ว่า ช่วงล่างจะเป็นตัวเดียวกับตัวนี้นะฮะที่ที่ถ่ายให้ดูนี่นะ น้ำหนักตัวดีมากนะครับยี่สิบสองตัน ประหยัดน้ำมันอยู่นะฮะ แต่เสียงปั๊มจะหอนไปหน่อยๆนะเสียงปั๊มจะหอนน่ากลัวหน่อยนะซึ่งเป็นปกติของมันนะฮะ หน้าจอเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ช่วงล่างตัวนี้เป็น roller แปดลูกนะครับข้างบนเป็น carrier สองลูก จะเป็นลูกใหญ่นะ ห้าพันชั่วโมงกับสองปีนะครับรถนี่ทำงาน ทำงานไม่หยุดเหมือนกันนะฮะสองปี ห้าพันสามร้อยชั่วโมงนี่ถือว่าทำงานทำงานเยอะนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้กับคลิปเล็กๆหลังฝนตกนะฮะช่วงเช้า กับศูนย์วัดก่อสร้างนะฮะ ใครที่ใช้อยู่ก็จะรู้นะครับว่า Sany ดีไม่ดีนะครับก็อยู่ที่ คนใช้นะครับคนไม่ได้ใช้ก็ยังไม่ได้สัมผัสนะฮะ ต้องลองดูนะครับดีทุกรุ่นนะฮะอยู่ที่ ราคาก็ไปได้ด้วยนะฮะ ราคาก็ไม่ได้สูงนะครับ รถ แบรนด์ดังของ อ่าจีนเขาเลยนะฮะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับผมคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ